ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ คุยกับท่านเป็นประจำโดยเฉพาะเนื้อหาสาระทางด้านการเกษตรท่านอยากรู้ว่า ประวัติความเป็นมาทิดบ้วนบางประมาเป็นใครมาจากไหนก็ไปเปิดคลิปเสียงทาง BUAN Channel วันที่สิบสาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฟังดูนะ ทั้งเช้าทั้งเย็น แล้วก็ ถ้าอยากรู้ว่าปีนี้ผมทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้าง ก็ไปเปิดคลิปเสียงฟัง วันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ก็จะได้ไม่เสียเวลาสำหรับบางท่านที่ท่านทราบอยู่แล้ว ทีนี้ ก็มีคำแนะนำ จากแฟนรายการ นะครับ บอกว่าอาจารย์ อยากให้อาจารย์คุยเรื่องไผ่ นะครับ เออแฟนรายการท่านนี้ก็ สนใจเหมือนกับผม ผมเนี่ยครับ เป็นคนชอบปลูกไผ่ และก็เป็นคนชอบไผ่มากๆเพราะอะไรฮะ ก็ไผ่ก็มีประโยชน์เยอะ บางคนก็ปลูกไผ่ ผลิตไผ่เพื่อ การ กินหน่อ นะกินหน่อไม้ เนี่ยผมก็เป็นคนชอบกินหน่อไม้มากๆแต่มายุคหลังไม่ค่อยได้กินแล้วเพราะว่ากินแกงหน่อไม้ไม่ค่อยได้ นะครับแล้วก็การกลืนมีปัญหา แต่บางคนเขาก็ปลูกไผ่เพื่อการ ผลิต เป็นลำไผ่ เอาไม้ ไปใช้ ประโยชน์ นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าสนใจ และพอพูดถึงไผ่ทีไรเนี่ย ผมก็ไปนึกถึง คราวหนึ่งที่อดีต รองอธิการบดีท่านหนึ่ง ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อยู่ที่วิทยาเขตกำแพงแสน ท่านก็สนใจ ที่จะรวมพันธุ์ไผ่ แต่ปรากฏว่า อายุการทำงานของสั้น ของของท่านเนี่ยมันสั้นเพราะว่ามันมีวาระแค่ สองปีต่อครั้ง ซึ่งการจะทำนี้มันต้องใช้เวลา ยาวนาน ในปัจจุบันใครเข้ามามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ต้องจะขับรถออกหน้ามหาวิทยาลัย จะเห็นกอไผ่อยู่ไม่กี่กอนั่นแหละ ตรงนั้นน่ะเคยเป็นที่ที่ท่านพยายามจะทำแปลงรวมพันธุ์ไผ่ ผมเองก็สนใจเหมือนกัน นะฮะ แต่ว่าก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำเพราะพอผมเห็น บทความหรือใครเขาไปศึกษาวิจัยเรื่องไผ่เนี่ย โอ้ผมจะสนใจเป็นพิเศษเนี่ยอย่างล่าสุด ในหนังสือกสิกรฉบับที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด มีบทความของคุณนวลศรีโชตินันท์ นะฮะ เล่าให้ฟังถึงการศึกษา การผลิตไผ่เชิงการค้าในจังหวัดจันทบุรี แล้วก็อ้างถึงคุณสุชาดา ศรีบุญเรือง ซึ่งเป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการ อยู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดจันทบุรี สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตหก ของกรมวิชาการเกษตร นะฮะแล้วก็คณะนักวิชาการของเขาเข้าไปรวบรวมฮะ นะศึกษาการเจริญเติบโตของไผ่สิบพัน ที่ปลูกที่ จังหวัดจันทบุรี ถามว่า งานแบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงโอ้โหประโยชน์เยอะ พี่น้องครับ การที่เรามีไม้ไผ่มาใช้งานเนี่ยนะ นะสามารถที่จะ ลด การตัดไม้ทำลายป่า ได้อย่างมากทีเดียว และประกอบกับว่าช่วงหลังเนี่ย เดิมเราเคยเอาพันธุ์ไผ่มาปลูกจากต่างประเทศ และเป็นที่ทราบกันดีว่า พอไผ่มันออกดอก มันก็จะตายทั้งกอ นะอันนั้นเป็นธรรมชาติของไผ่ เหมือนกับต้นรานเหมือนกับต้นอาอากาเว นะครับ อาอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นการส่งเสริมการปลูกไผ่ นะก็ช่วย ได้มากมาย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ท่านทราบหรือไม่ว่า เราต้องนำไม้ไผ่ มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะ นะเรานำเข้านะ มาจากไหน ลาว เวียดนาม เขมร พม่า เพื่อ นำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆตั้งแต่ เราเอามาทำเป็นกระบอกข้าวหลาม ทำเครื่องจักสานทำเฟอร์นิเจอร์ และเดี๋ยวนี้ที่ขึ้นชื่อรือชา ก็คือทำซุ้มไม้ไผ่ ขายซุ้มหนึ่ง หกพัน บาท ที่บ้านทิดบ้วนบางมานี่ก็ชอบ นะแต่ว่าถ้าเขาเร่งรัด ไม่เอาไม้ไผ่ไปแช่น้ำให้ดีซะก่อนเพื่อกำจัดแมลง บางทีมันก็จะมีแมลงมาทำลายเป็นขุยเขาก็ต้องหมั่นเอา ยาฆ่าแมลงมาฉีดพ่นอยู่เสมออย่างนี้เป็นต้น นะฮะที่คุณสุชาดาเขาเลือก ศึกษาพันธุ์ไผ่เนี่ยนะ เขาก็ศึกษาพันธุ์ ที่ ศึกษาเรื่องลำนะฮะ หมายว่าเป็นไผ่ที่มีจุดเด่นในเรื่องลำเนี่ย ก็มีไผ่ตรงสีปลาจีน อย่างน้อยใครที่ไม่คุ้นกับพันธุ์ไผ่จะได้รู้ว่าไผ่ตรงสีปลาจีน ไผ่กิมซุง นี่บ้านแฟนรายการที่เราเคยไปสังสรรค์กันเมื่อเร็วๆนี้มี ไผ่กิมซุง ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงบ้านผมเยอะ ไผ่ซางนวลนี่ไม่มีไผ่ซางมนนี่ปลูกเยอะเลยผม นะหรือพันธุ์ฟ้ามนนะที่เขาเรียกกันนะไผ่ซางมนที่ชื่อว่าพันธุ์นวลราชินีมันยังมีแยกอีก เป็นฟ้ามนหรือว่านวลราชินี ไผ่ปักกิ่งไผ่ลำมะลอก แล้วก็ไผ่ยักษ์น่าน ไผ่เก้าดาว นี่ก็ที่เขา ศึกษา นะครับ ทีนี้ ถ้าพูดถึงการใช้งาน ของไผ่เนี่ยนะเนื่องจากว่าไผ่นั้นใช้ประโยชน์ได้ หลากหลายเหลือเกิน ไผ่ที่เรานิยมนำมาใช้ประโยชน์ ถ้าเราบริโภคหน่อ พูดง่ายๆว่าปลูกไว้กินหน่อ ส่วนใหญ่เราก็ปลูกไผ่ตรง ไผ่ตรงดำไผ่ตรงเขียวไผ่ตรงหม้อนี่ตั้งแต่ อดีตมาแล้ว นะไผ่รวก นี่เอาไม้มาใช้ประโยชน์ได้ด้วย นะทำรั้วบ้านทำค้าง แต่ก็หน่อก็กินอร่อยผมก็เคยปลูกทั้งไผ่รวกใหญ่แล้วก็ไผ่รวกเล็ก ไผ่กิมซุ่ง นะหรืออาจจะว่าภาษาไทยอาจกิมซุง นะถ้าออกเป็นจีนๆเรากิมซุ่งไผ่ปักกิ่ง ไผ่ซางมน อันนี้ใช้ลำได้กินหน่อได้ ไผ่เลี้ยงหวาน ไผ่บงหวาน ไผ่บงใหญ่ ไผ่ยักษ์น่าน นี่ส่วนมากก็เอาไป ผลิตเป็นหน่อบริโภค แต่ถ้าคุณจะปลูกไผ่ เพื่อการก่อสร้าง เช่น ทำนั่งร้าน อันนี้เราก็จะใช้พวกไผ่ตรง ไผ่ซางมน ไผ่ซางนวล ไผ่เลี้ยง ไผ่ลำมะลอก ไผ่เก้าดาว ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามถึงสี่ นิ้ว และความยาวต้องได้ประมาณ หก เมตร นะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นไผ่ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมประมง เช่น การทำโป๊ะจับปลา เลี้ยงหอย เลี้ยงปลาในกระชัง พันธุ์ไผ่ที่ใช้ก็จะเป็นไผ่รวก ไผ่เลี้ยง ไผ่ตรง ไผ่ซางมน แล้วก็ไผ่หนาม นะครับ ในปัจจุบัน ไผ่เรานำไปใช้ค้ำยันในสวนผลไม้ โดยเฉพาะ ไม้ที่มีราคาอย่างทุเรียนเนี่ยนะครับ ก็ต้องค้ำยัน จะเป็นทุเรียนเป็นลำไย หรือแม้กระทั่งต้นกล้วย เพราะว่าลมพายุมาแรงๆ มันก็จะล้ม นะครับ เขาก็จะใช้ไม้ไผ่ ไปปักค้ำยันไว้ ผูกเพื่อเป็นการค้ำยันไว้รอบทิศทาง นะครับ อันนี้ก็จะนิยมใช้ไผ่กิมซุ่ง นะไผ่ลำมะลอก ไผ่ซางมน ไผ่เลี้ยง ซึ่งมีส้นเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ นิ้ว แล้วก็ยาวที่ สี่ถึงแปด เมตร พี่น้องสังเกตไหม ที่ผมบอกมาเนี่ย มันยังมีไผ่อยู่ชนิดหนึ่ง ที่จะเกี่ยวข้องอยู่กับเขาหมดเลย คือไผ่ซางมนครับ งั้นเดี๋ยวนี้ใครถามผมว่าอาจารย์ปลูกไผ่อะไรดี ผมก็จะแนะนำไผ่ซางมน เพราะหน่อได้ก่อสร้างดี ประมงได้ เป็นไม้ค้ำยันก็แจ๋ว นะ ผมนี่เป็นคนชอบไม้ไผ่ นะฮะ แล้ว เวลาคนที่เขาขายไม้ไผ่เอามาส่งเนี่ย มาลงใหม่ๆ ผมก็จะบอกว่าคัด ไผ่ดีๆมาให้สักร้อยลำ และผมก็ซื้อมาตั้งแต่ลำละสี่สิบห้า จนเดี๋ยวนี้น่าจะหกสิบเจ็ดสิบแล้ว นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเราจะปลูกไผ่เพื่อ ใช้ในอุตสาหกรรม นะครับ ถ้าไผ่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนี่ก็จะเป็น ไผ่ อุตสาหกรรมจักสานนะ หรือหัตถกรรม จะไปทำเป็นเสื่อลำแพนเป็นผนังอะไรก็มักจะใช้ไผ่สีสุก ไผ่บง ไผ่ซาง ไผ่ลำมะลอก ไผ่ปล้องยาว นะครับ นี่ และไผ่ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเยื่อกระดาษ อันนี้ก็จะใช้ ไผ่ตรง หรือจะเป็นไผ่ซางนวล นะครับอันนี้ไปผลิตเป็นเยื่อกระดาษนะครับ ไผ่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ นะครับส่วนมากก็จะใช้ไผ่ตรง ไผ่ซางนวล ไผ่ลำมะลอก นะครับ และเดี๋ยวนี้ ใครๆก็จะเห็นว่า ไอ้คำว่าเฟอร์นิเจอร์นี่หมายถึงว่า ไปทำเป็น โซฟา เก้าอี้โซฟาจากไม้ไผ่ทำเป็นเคาน์เตอร์ทำเป็นซุ้มอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะใช้ ไผ่ตรง ขอขออภัยจะใช้ไผ่ตรงไผ่ซางนวลไผ่ลำมะลอกส่วนใหญ่ คราวนี้ หลายคนเดี๋ยวนี้ ใช้ตะเกียบ เห็นไหมคุณไปกินผัดไทยกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรต่าง สมัยก่อนเราก็ใช้ตะเกียบที่เป็นพลาสติกมั่งเป็นไม้ แล้วก็ล้างมาใช้ใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ กินเราทิ้งเลย ก็ทำมาจากไม้ไผ่ แล้วก็ซีลอยู่ในถุงพลาสติกเรียบร้อยเลย หรือแม้กระทั่งไม้จิ้มฟัน เล็กๆเศษเล็กๆเอามาทำเป็นไม้จิ้มฟันได้ หรือไม้เฉียบเสียบลูกชิ้น ท่านดูสิปริมาณการใช้ไผ่ ต่อปี ต่อวันเนี่ย ประเทศไทยใช้ มากมายมหาศาลแค่ไหน นะครับ ส่วนมากถ้าทำตะเกียบทำไม้จิ้มฟันทำไม้เสียบลูกชิ้นก็จะใช้ไผ่ซางนวล ไผ่ซางมน แล้วก็ไผ่ตรง นะครับ แต่นี้ก็ต้องไปผ่านกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมมีการอบฆ่าเชื้อรงเชื้อรา นะจะสังเกตว่าไม้จิ้มเสียบลูกชิ้นเดี๋ยวนี้เขามีขายเป็นมัดๆเป็นถุงๆถุงละร้องสองถุงละหนึ่งร้อย สองร้อยอัน แต่เวลาคุณออกมาใช้ถ้าคุณไปโดนน้ำฟ้าน้ำฝนเนี่ยเชื้อรามันจะขึ้นแหละ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเราปลูกไผ่ เพื่อใช้ ทำถ่าน หรือว่า อัดเม็ด พลังงานเชื้อเพลิง อย่างนี้ไผ่ที่นิยมใช้ก็จะเป็นไผ่กิมซุง ไผ่ตรง แล้วก็ไผ่ซางมน นะฮะ นะครับไผ่ซางมน ส่วนไผ่ที่เรามักจะใช้ปลูก ตามแนวเขต หรือว่าเป็นไม้บังลม ส่วนส่วนมาก เราก็มักจะใช้ ไผ่รวก กับไผ่เลี้ยง นะสวนผมที่ศรีประจันนี่ปลูกไผ่เลี้ยง ไว้นานแล้วสมัยก่อนซื้อมานะ กอหนึ่งมีไม่กี่หน่อห้าร้อยนะ สมัยก่อนแพงมาก นะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้เป็นไม้บังลมเพราะว่าในปัจจุบันไม้บังลมมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าลมพายุพัดมาทีเนี่ย ทุเรียนหล่นมากองลงมาทีเสียหายเป็นล้านๆล่วงหล่นหมดเลยกำลังจะเก็บจะเกี่ยวแท้ๆนะ แต่ว่าถ้าเราจะปลูกไม้ไผ่ เพื่อ เป็น ไม้ประดับ นะครับ เราก็จะใช้ ไผ่ดำ ไผ่ลูกศร ไผ่ทอง นะฮะหรือบางคนเรียกไผ่สีทอง ไผ่น้ำเต้า นะบางคนเรียกไผ่น้ำเต้าหู้ <laughs> จริงๆก็เรียกไผ่น้ำเต้ามันจะเป็นปล้องเล็กๆนะครับหรือจะแม้กระทั่งไผ่ต้นเล็กๆไผ่ที่ใช้ปลูก เป็นแนวกันขยะ นะอันนี้ก็หมายความว่า เขาปลูกไปปัก ในลำน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะต้องทนน้ำ ส่วนมากก็จะใช้ไผ่ซางมน แล้วก็ไผ่เลี้ยง ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วขึ้นไป นะส่วนใหญ่ แล้วก็จะใช้ ห้าถึงเก้านิ้วถ้าใหญ่ได้ขนาดนั้นก็ดีแล้วก็ ยาวสักประมาณหกเมตร เพราะฉะนั้น ผมไล่มาตั้งแต่ใช้บริโภคใช้ก่อสร้างอุตสาหกรรมประมง ไม้ค้ำยันในสวนผลไม้อุตสาหกรรมจักสานหัตถกรรม ผลิตเยื่อกระดาษอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ ทำตะเกียบไม้จิ้มฟันไม้เสียบลูกชิ้นทำถ่านอัดเม็ดพลังงานเชื้อเพลิงปลูกเป็นแนวแนวกันลมปลูกประดับ แนวกันขยะ โอ้ประโยชน์ของไม้ไผ่นี่มัน มันเยอะจริงๆครับ นะฮะ ทีนี้ ไม่แค่นั้นนะ ปัจจุบันใบไผ่ เขายังนำมาสกัด นะมาทำสารสกัดเพื่อทำเป็นยาครับ ส่วนมากใบไผ่ที่เอามาสกัด เป็นยา จะได้แก่ไผ่ป่า ไผ่ป่านี่หนามแหลม ข้อปล้องสั้น ผมเคยไปมีที่ที่อู่ทอง แต่ว่าไม่มีปัญญารักษาไว้ เนื่องจากเรี่ยวแรงถดถอย และก็กำลังทรัพย์ไม่พอเพียง ก็ขายไป นะไผ่ป่า หนามเยอะ นะครับแต่ว่าใบใช้ทำยาดีไผ่รวก นี่หลังบ้านมี ไผ่ดำ นะไม่มีบ้านผมไผ่เพก ไผ่เลื้อยนี่พวกนี้ จะเป็นไผ่ที่ เอาใบมาสกัดทำยา นะครับ ส่วน ใบไผ่ ที่เขาเอามาทำใบชา ก็จะใช้ ไผ่ซางมน นะ นี่ไผ่ซางมน ก็จะเอาใบ มาทำใบชาได้ ส่วน ไผ่ที่ใช้ทำกระบอกข้าวหลาม นะส่วนใหญ่ เราก็จะนิยมใช้ไผ่หนาม หรือไผ่ป่า ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามนิ้วถึงสามนิ้วครึ่ง แล้วก็ลำก็จะยาวประมาณหกเมตร นะครับ พันธุ์ไผ่ที่เหมาะ ในการผลิตลำ เพื่อการค้า ก็จะมีไผ่กิมซุ่ง ไผ่ลำมะลอก นะส่วนพันธุ์ที่เกษตรกรนิยมปลูกกันเป็นส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็จะเป็นไผ่ตรงสีปลาจีน แล้วก็ไผ่สางมนแล้วก็ไผ่เลี้ยง อันนี้ก็จริง นะส่วนใหญ่ก็ เอ อาร์ แล้วก็ไผ่เลี้ยงไว้ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ผมก็เนื่องจากมีแหล่งซื้อ ไผ่ซางมน ผมก็ปลูกไผ่ซางมนไว้ เยอะเลย นะครับ พี่น้องครับแต่ในบรรดาไผ่ทั้งหมดเนี่ย ผมว่าไผ่ที่ใช้ อเนกประสงค์นะ คือใช้ได้หลากหลายเนี่ย จะเป็นไผ่ ซางมน นะครับจะเป็นไผ่ซางมนครับ เพราะฉะนั้น การเจริญเติบโตของ ไผ่นั้น เราก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ต้องมีสามปีแล้วก็เคล็ดลับในการปลูกก็จะต้อง มีการ ตัดแต่งหน่อแล้วก็เลี้ยงกอไม่ปล่อยให้รกทึบ นะก็จะกลายเป็น ความรกไป นะครับนี่เพราะฉะนั้นใครที่มีที่ทิ้งไว้ไม่รู้ทำอะไรไปปลูกไผ่ครับ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าคนที่นิยม ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทำเป็นที่ศึกษาเนี่ยนะ ท่านอาจจะไปทำแปลงรวมพันธุ์ไผ่ สานต่อ นะสานต่ออะไรครับสานต่ออุดมการณ์ของอดีตรองอธิการบดีท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ถ้าผมมีเรี่ยวแรงนะ ผมก็อยากทำแปลงรวมพันธุ์ไผ่ ไว้สักแปลง นะไอ้คำว่าไม่มีเรี่ยวแรงหมายความว่าผมวันนี้ สมองยังดี นะความคิดยังมี กำลังทุนพอได้ นะแต่ไม่เยอะ แต่มันไม่มีแรง แรงที่ว่าคือแรงงานครับ แรงงานไทยก็ ไม่ค่อยสู้แดดสู้ลมสู้ฝนอันนี้ไม่ได้ติกันนะ แรงงานชาว อาเซียน นะครับ ก็ก็ดีแต่ก็ยุ่งยากมากความเรื่องจะต้องไปต่อบัตรต้องทำเรื่องทำราวเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะครับอ้าวนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระขอบพระคุณผู้วิจัยเรื่องนี้ก็คือคุณ สุชาดา นะครับซึ่ง ก็เป็นนักวิชาการ นะฮะนักวิชาการเกษตรชำนาญการ นะครับ ซึ่งของอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรี นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เขียน ก็คือคุณนวลศรีโชตินันท์ ครับหวังว่าที่นำมาคุยวันนี้จะเป็นประโยชน์ งอกเงยให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นำไป ปลูกกันอย่างเร่งด่วนฟังแล้วลงมือปลูกเลยครับ ท่านจะติดต่อทิดบ้วนบางปลาม้านะครับ ตู้ปนสิบสอง กำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือติดต่อทางไลน์ก็ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร